ดีค่ะก็กลับมาช่องผักหลังบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้มาชวนทำกระถางนะคะจากขวดนมกันนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะคะนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะใช้นะคะอย่างแรกเลยค่ะขวดนมเหลือใช้นะคะซึ่งวันนี้นะคะก็ใช้ของโฟร์โมสค่ะ อย่างที่สองที่ต้องเตรียมเลยคือคัตเตอร์ค่ะอย่างที่สามค่ะสว่านอเนกประสงค์หรือเพื่อนๆจะใช้แรงก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ
นี่นะคะลองมาขั้นตอนที่เรียกว่าการเตรียมกระถางก่อนนะคะโดยวันนี้เราใช้กระถางรีไซเคิลนะคะจากขวดนมเหลือใช้นะคะโดยที่เราตัดนะคะกระถางออกด้านบนนะคะและ เจาะรูด้านล่างนะคะเจาะเจาะเจาะให้หมดเลยนะคะและ เตรียมดินนะคะโดยใช้อัตราส่วนดินหนึ่งส่วนนะคะปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำขึ้นช่ายที่เราตัดด้านบนออกไปทำอาหารแล้วนะคะเอาส่วนล่างเอามา ปักนะคะและตอนที่ปักใหม่ๆนี้ห้ามโดนแดดนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเพื่อให้ขึ้นช่ายนั้นแข็งแรงนะ
เป็นไงมั่งคะก็ทำง่ายๆกันนะคะสำหรับกระถางจากขวดนมขวดนมเหลือใช้นะคะอย่าทิ้งค่ะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเอามารีไซเคิลทำกระถางต้นไม้นะคะปลูกผักได้อีกเยอะเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานผักหลังบ้านทุกคนนะคะขอลาไปก่อนหวังว่าคงเป็นไอเดียดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์จ้าเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ